Preview. Preview.
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอาอีซอมามุโอมาค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวสิริประภาชำนาญธุรกิจค่ะ
ค่ะ ชื่อนางสาวชนิตาหัวเขาค่ะ พวกเราสามคนมาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ชื่อทีมของพวกเราก็คือ Blue Volunteer ค่ะ
เป็นคลิปวิดีโอที่สื่อให้เห็นถึงการทำจิตอาสาค่ะ เออเริ่มแรกนะคะ คือเราก็มีประสบการณ์ในด้านของทำกิจกรรมอาสาอยู่ด้วยกับทางศูนย์สมัครอาสาสมัครมอค่ะ แล้วก็เรามีความคิดเห็นว่าถ้าในโลกนี้อะค่ะแบบมีคนที่มีจิตใจที่แบบเป็นจิตอาสาช่วยเหลือคนอื่นได้แบบในปริมาณที่แบบพอเหมาะอะค่ะเราก็สามารถที่แบบดำรงชีวิตอยู่ด้วยการพึ่งพาอาศัยกันแล้วก็แบบช่วยเหลือกันพึ่งพิงกันได้อะค่ะ ค่ะแล้วก็มันจะไม่มีเหตุที่แบบก่ออาชญากรรมหรือว่าเป็นเหตุที่แบบมันไม่ดีที่ให้เห็นอยู่ในสังคมมากมายอะค่ะเราคิดว่าจิตอาสาสามารถที่จะช่วยตรงนี้ได้ค่ะเออเป็น Facebook ค่ะเพราะว่าเหมือนใน Facebook มีเพื่อนของเราด้วยที่แบบเป็นคนใกล้ตัวแล้วเราแนะนำเพื่อนที่เป็นคนใกล้ตัวเพื่อนก็อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนที่ไปแนะนำให้เราอีกซึ่งเรามี เอ่อเครือข่ายหลากหลายค่ะที่อยู่ใน Facebook ที่อาจจะเป็นชมรมของมหาลัยบ้างที่เราสามารถโพสต์ให้กับเขาได้หรืออาจจะเป็นชมรมทางทางบ้านที่เราได้ทำนอกมหาลัยบ้างกิจกรรมต่างๆค่ะเอ่อมีแผนว่าจะขยายแพลตฟอร์มค่ะถ้าถ้าทำใน Facebook แล้วก็ประสบความสำเร็จเราคิดว่าจะทำต่อใน YouTube แล้วก็ TikTok ลำดับ
อาจจะมี อาจจะมีพอดแคสต์
ต่อมา ค่ะเหมือนเยาวชนเนี่ยค่ะคือเราเรียนกันในที่นี่ที่เดียวก็จริงแต่เมื่อเวลาทำงานเราก็ต้องแยกกันไปเติบโตแล้วถ้าเราปลูกฝังจิตสำนึกตั้งแต่ตอนนี้ให้เขามีจิตสำนึกที่ดีพอเขาไปเติบโตเขาก็ได้เผยแพร่กระจายความดีของเขาอะค่ะให้กับคนอื่นๆด้วยเป็นการส่งต่อค่ะเป็นโดยเริ่มจากตัวเขาอะค่ะให้เขาเป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นได้หรือถ้าสมมติว่าเขาเป็นคนดีแล้วเขาก็อาจจะแบบทำทำสื่อที่เราได้ได้ได้มาอบรมนี้เหมือนกันค่ะเหมือนเหมือนเราก็แบบไปให้เยาวชนให้ความรู้กับแก่เยาวชนแล้วเยาวชนก็ได้ไปให้ความรู้กับคนอื่นๆอีกต่อไปค่ะ
คือภาวะวิกฤตคือเหมือนกับว่าจะจะไปแนวแนวแนวทางที่เป็นจิตอาสาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนถ้าเกิดสถานการณ์แบบนี้ขึ้นคือส่วนใหญ่จะนึกถึงจิตอาสาแล้วแบบจะรวบรวมจิตอาสามาช่วยในกรณีนั้นค่ะ
แต่ละคำแนะนำอะค่ะมันมันอาจจะแบบมีความแตกต่างแล้วก็เราจะดึงดึงดึงที่แบบสำคัญที่สุดของของวิทยากรแต่ละท่านมาค่ะแล้วเหมือนตอนนี้คือตอนเริ่มแรกของเราแบบเหมือนกับเป็นแค่แนวคิดอะค่ะเป็นแค่กรอบแต่ว่าเมื่อเอ่อวิทยากรได้ได้ให้คำแนะนำของเราอะค่ะก็คือเหมือนจะ เอ่อจากที่เป็นกรอบในแนวคิดมันก็เหมือนเป็นให้เห็นภาพว่าเราสามารถทำตรงนี้ค่ะได้จริงได้ใช้สื่อเป็นเป็นสิ่งที่สร้างความแบบอาจจะเป็นสร้างความเชื่อมโยงให้กับเยาวชนกับศูนย์อาสาสมัครที่เรากำลังจะทำอะค่ะให้เขาหันมาทำกับเราได้ค่ะเข้าเข้าถึงนะคะเหมือนเราเราสร้างเพจนะคะเราสร้างเพจแล้วก็เหมือนเราจะเอ่อ ไปไปโพสต์ในกลุ่มต่างๆนะคะคือในเด็กในเด็กและเยาวชนก็เราจะไปโพสต์เราจะขอพื้นที่ของสาธารณะเช่นในเพจ Facebook ของโรงเรียนต่างๆอะค่ะที่เราจะไปโพสต์กิจกรรมที่เราได้ถ่ายทำสื่อไว้อะค่ะค่ะอันนี้ในเบื้องต้นที่เราคิดว่าเราจะกระจายข่าวสารข้อมูลของสื่อที่เราที่จะทำได้ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะที่เราได้มามาเจอคนจากทั้งสี่ภาคนะคะ แล้วก็ได้เจอได้เห็นศักยภาพของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แล้วก็ทั้งศักยภาพของตัวเองด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยเราก็สามารถพัฒนาให้เก่งขึ้น อะไรที่เราไม่รู้ก็เราจะสามารถรู้ได้เยอะขึ้น เพื่อจะเรานำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาและต่อยอดต่อไปได้ค่ะ